สิร์ตครับครับเพิ่งจบไปเลยเป็นยังไงบ้าง
ครับก็มันครับเพราะว่า
เออ เออ
เราก็ซ้อมมาค่อนข้างเต็มที่เอ้ยไม่ค่อนข้างสิต้องเต็มที่
เออ
เราก็ซ้อมมาเต็มที่ด้วยแหละ แล้วแบบพอเราได้มาโชว์จริงๆเนี้ยพอมีพี่ๆแฟนคลับมาดูมันก็เหมือนเหมือนกับสร้าง energy ให้เราเวลาโชว์ด้วย เราก็มันสนุกไปกับมันครับ
จริงๆคอนนี้มันเวลาเตรียมตัวประมาณสิบสิบวันใช่ไหม
ประมาณสิบกว่าวันครับ
แต่ว่าแต่ละวันก็ไม่ได้ซ้อมเต็มวัน
ก็ครึ่งวันละกันใช้คำว่าครึ่งวันก็ประมาณ
อืมอืม
เก้า แปดถึงเก้าชั่วโมง
จริงๆเวลาซ้อมค่อนข้างน้อยเราแบบช่วงที่ซ้อมมีแบบหวั่นอะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
ราวๆนี้ มีมีหวั่นครับหวั่นเพลงเต้นครับเพราะเราก็เป็นคนที่ไม่ได้เต้นเก่งด้วย แล้วแบบเพลงที่เอาไปโชว์มันก็ต้องแบบใช้สรีระค่อนข้างเยอะ
เออ
เราก็เลยเครียดกับเพลงนั้น
เออ
ที่สุดครับ
แต่โชว์ออกมาก็เหมือนแฟนๆก็ feedback ดีเนาะว่าเออมี flow มีอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ขอบคุณทุกๆคนครับที่ชอบโชว์เพราะเราก็แล้วก็ทีมงานก็ตั้งใจทำโชว์เหมือนกันครับ
อย่างตัวเราเองเราชอบโชว์ไหนมากที่สุด
ผมชอบเมดเล่เพลงร็อกครับ
อืม
เพราะว่าเราไม่เคยร้องเพลงแนวนี้ให้พี่ๆแฟนคลับฟังด้วย แล้วแบบพออยู่บนเวทีอย่างเงี้ยมีพี่ๆแฟนคลับคอยส่งเสียงเชียร์แล้วแบบพอไปเข้ากับเพลงร็อกมันก็เออสนุกครับ
เออเดี๋ยวพี่ๆแฟนคลับน่าจะชอบเพลงคืนนี้อยากได้กี่ครั้ง
อ่าอันนั้นก็เป็นเพลงที่ผมเครียดมากที่สุดเลยนะครับ
เครียดเรื่องเครียดเรื่อง
เครียดเรื่องเต้นครับ แล้วก็หลายภาษาด้วยเวลาร้อง
อืม
และที่สำคัญก็คือมีน้ำมีน้ำโปรยลงมาอีก
เออ
เราก็ไม่รู้ว่า มันจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าตอน run through เราเขาก็ยังไม่ได้ปล่อยหนังจริงนะครับ แต่พอโชว์จริงมันออกมาดีก็พี่แฟนคลับชอบก็โอเคครับ
ซ้อมเต้นนานไหม
โหเป็นเพลงแรกที่ซ้อมเลยครับเพลงนี้
อืม
แล้วก็ซ้อมมาเรื่อยๆเรื่อยๆยันก่อน ก่อนวันโชว์เลยครับ
ใครใครสอนสอนตอนเป็นเด้งๆเออ
เด้งๆเหรอครับ ผมต้องบอกว่าใครสอนครับ ก็เป็นพี่ๆ choreograph นั่นแหละครับ เขาก็แบบ ให้ใช้เอวเยอะๆอะไรอย่างนี้ เราก็ลองทำตามดู
มีเขินไหมมีเขินไหมตอนโชว์
อุ้ย อะไรนะ
มีเขินไหมตอนโชว์
ก็เขินนะครับ
เออ
ก็แบบเราก็ต้องเต็มที่ด้วย แล้วแบบเราก็ไม่เคย เด้งแรงขนาดนี้ ครับ
เออมีพี่ๆแฟนคลับบอกว่าเอ้ย เราโป๊ไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออบางคนห่วงบางคนห่วง
โป๊ไปหรือเปล่าเหรอครับ อืม ก็ มันมันอยู่ในธีมเซ็กซี่อะครับ เราก็ต้องมีนิดนึงนิดนึง
บางคนบอกว่าถอดเลยถอดเลย
โอ้ถอดไม่ได้ครับถอดถอดน่าจะโป๊ไป
อืม จริงๆคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งเนี้ยเรา เราคิดไหมว่าเฮ้ยคนจะให้การตอบรับดีขนาดนี้เพราะมันก็เป็นงานเหมือนเป็นงานแรกของเราเนาะ
ใช่ครับก็ไม่คิดเหมือนกันครับว่าแบบพี่ๆแฟนคลับเขาจะ
เออ
ตอบรับกระแสและคอนเสิร์ตดีขนาดนี้ครับ อย่าง ตอนขายบัตรอย่างเงี้ยก็หนึ่งนาทีสี่สิบวิโดยประมาณก็ขายหมดแล้ว ก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับอีกครั้งครับ ที่ให้การสนับสนุนกันขนาดนี้ครับผม
นี่หลังจบคอนได้นอนเต็มอิ่มพักผ่อนบ้างไหม
โอ้ยังไม่ได้หยุดเลยครับ
หรอ
ใช่ครับ ก็ทำงานมาเรื่อยๆทุกวันครับ
แผนงานหลังจากนี้ก็คือแน่นๆเลยเนาะ
ก็แน่นแต่ก็อาจจะมีเวลาพักบ้างครับเพราะว่าเราก็ต้องทะนุถนอมร่างกายตัวเองนิดนึง
อืม อย่างแผนปีใหม่อะไรเงี้ยก็คือยังมีงานอยู่ตลอด
ปีปีใหม่มีงานไหมครับพี่ มีครับมี
อืม
ก็มีเรื่อยๆครับ
ยาวไปถึงปีหน้าเลยใช่ไหมครับ
อาจจะอย่างนั้นครับ
อืมอ่ะถามนิดนึง ได้ฟังเพลง My Sunflower หรือยัง
อ๋อที่พี่แอมแต่ง
ใช่พี่แอมกับพี่เอก
ใช่ ได้ได้ได้ฟังบ้างฟังฟังแบบที่แฟนคลับเขาตัดมาครับพี่
อืม อืม อืม
เพราะเราก็ยังไม่ได้มีเวลาฟังเพลงเต็มขนาดนั้นแต่เราก็เห็นแท็กนะว่า
เออ
แท็กแท็กเพลงนี้ก็ขึ้นอันดับหนึ่งด้วย
กลายกลายเป็นเพลงประจำด้อมของเราเลย
อ่าใช่ใช่ใช่ก็น่ารักดีครับเปรียบแบบเป็นทานตะวันกับดวงอาทิตย์ ครับ
ฟังครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เป็นเพลงแบบสไตล์ที่พี่แอมแต่งอยู่แล้วครับแบบเป็นเพลงน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับพอได้ฟังแล้วเสียงเสียงที่ร้องก็คือเสียงพี่แอมใช่ไหมครับเสียงพี่แอมก็ดีมากด้วยครับ
อ่า เราเรามีโอกาสได้คุยกับพี่นิวหรือยังเรื่องเรื่องเพลงเพลงนี้
โอ้ยยังไม่ได้คุยเลยครับเพราะว่าที่เจอเมื่อวานเราก็ วุ่นๆด้วยเพราะว่าเราไปงานแฟนมีตของทางหนังหน้าโรงมา
อ่า
เราก็เจอในห้องแต่งตัวปุ๊บเราก็ไปถึงพอเราไปวิ่งวิ่งงานอีกงานหนึ่งมาก่อนด้วยถึงปุ๊บเราก็รีบแต่งหน้าแต่งตัวแล้วก็ขึ้นเวทีเลย ก็เลยไม่ค่อยได้คุย นอกเรื่องเท่าไหร่ก็คุยเรื่องที่จะโชว์เวทีว่า
แต่พี่เขาก็บอกนะว่าถ้าเพลงนี้เอาไปร้องที่ไหนก็คือใช้ฟรีได้เลย
อ่ะใช่แล้วครับ
ใช่ไม่ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์
อ่างั้นเดี๋ยวผมจะไปฝึกร้องนะครับ
อืม
แล้วอย่างนี้เราเราเราอยากแบบว่าทำเพลงตอบแทนให้แฟนคลับบ้างไหมอะไรเงี้ย
ใช่ก็
อ๋อทำเพลงเหรอครับก็ ไม่แน่ครับอาจจะอาจจะแต่ก็รอให้แบบ คิวงานอะไรพวกนี้มัน เออเขาเรียกว่าเบาลงกว่านี้นิดนึง ว่าช่วงนี้เราก็วุ่นกับงานค่อนข้างเยอะ
เราจะมีโอกาสแบบเข้าไปอัดเสียงแบบเป็นเสียงเรากับพี่นิวจริงๆเลยไหม
เพลงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้ก็ต้องรอทางพี่เขาว่างก็ทางผมว่างนะครับว่างตรงกัน
อ่า
อาจจะได้มีโอกาสมั้งครับ
ถ้าว่างก็อาจจะได้ยินเสียงเพลงนี้ครับกับพี่นิวเนาะ
อาจจะครับอาจจะ อ่าก็น่ารักดีนะครับ
อ่าล่าสุดอ่ามีโปรเจกต์จากเป็นแฟนคลับจากอเมริกาด้วย
อืม
ไม่รู้ว่าครับเห็นหรือยังที่เป็น
อันไหนครับ
ที่เป็นโปรเจกต์เหมือนเขาร่วมกับองค์กรใหญ่ๆพวกยูนิเซฟพวกอะไรอย่างนี้
โอ
เหมือนส่งม้อบอาหารให้กับผู้ด้อยโอกาสในช่วงเดือนคริสต์มาส
อันอันนี้ยังไม่ยังไม่เห็นเลยครับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปตามดูครับผม
อืมก็เขาจะทำช่วงประมาณสิบเจ็ดถึงยี่สิบสามนี้แบบรับคริสต์มาสให้เราอืม
อ๋อเหรอครับ ได้ครับเดี๋ยวรอกลับไปตามดูครับ
อืมอยากจะบอกอะไรพี่ๆครับอืม
ก็ขอบคุณนะครับเพราะว่า อย่างเนื่องในวันเกิดที่ผ่านมาอย่างเงี้ยเราก็ได้เห็นแบบพี่ๆแฟนคลับหลายๆคนที่แบบไปทำบุญแล้วก็อะไรพวกนี้แบบใช้ชื่อว่ากัปคณาวุฒิแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากครับที่ เออเขาเรียกว่าอะไรทำสิ่งดีๆร่วมกันครับ ก็หวังว่า พี่ๆแฟนคลับก็จะทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผม น่ารักมากๆครับ
อ่ะสุดท้าย จะปีใหม่แล้วมีอะไรอยากจะบอกแฟนๆหรือว่าอยากอยากจะส่งของขวัญอะไรให้แฟนๆบ้าง
ครับก็ ปีใหม่นี้นะครับก็อวยพรละกันขอให้พี่ๆแฟนคลับทุกคนมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็คิดอะไรสมปรารถนาทุกเรื่องครับผมอะไรที่ไม่ดีเนี่ยก็ไม่ต้องเอาไปปีหน้าครับทิ้งไว้ปีนี้แล้วก็ไปเจอกันปีหน้าครับผมมีความสุขมากๆรักษาสุขภาพด้วยครับ